คลิปนี้พี่โอพามาชมสแตนดี้มหัศจรรย์รูปแบบคล้าย 3 มิตินะครับ เพื่อโฆษณาภาพยนตร์เรื่อง A Quiet Place Day One หรือดินแดนไร้เสียงวันที่ 1 เรามองลงไปเนี่ยจะเหมือนกับว่าเป็นบันไดเลื่อนลงไปข้างล่าง เป็นสถานีรถไฟใต้ดินแห่งหนึ่ง ตามเนื้อเรื่องของภาพยนตร์นะครับ แต่ความจริงแล้วสแตนดี้นี้เป็นเพียงสติกเกอร์ที่แปะไว้บนพื้นที่มีรูปแบบเหมือนบันไดเลื่อนลงข้างล่าง เราต้องถ่ายให้ตรงมุมตรงองศานะครับ ถ้าเอียงซ้ายเอียงขวาก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่ของจริง พี่โอยืนอยู่ตรงนี้ก็เหมือนยืนอยู่หน้าบันไดเลื่อน เนี่ยถ่ายพื้นธรรมดานะครับ แต่ว่ามันมองเหมือนลงไปข้างล่างจริง ๆ ก็อยากแนะนำให้ไปถ่ายรูปไว้โชว์กันเท่ๆนะครับ เหยียบแล้วก็จะรู้เลยนะครับว่าเป็นของปลอม ต้องยืนด้านหน้าอย่างเดียวเท่านั้นครับ สแตนดี้มีให้ถ่ายรูปตามโรงภาพยนตร์ต่างๆ ส่วนตัวภาพยนตร์นั้นจะเข้าฉายวันที่ 27 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับ